เออใช่จริง
คุณตัวดีเลยนะ
ใช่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 คือผมอยากจะขอโอกาสร้องเพลงสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยยังไงก็ต้องร้องให้ได้ต่อให้เอ้ยไม่สบายนี่มันข้ออ้างช่างหัวแม่งละ
อ่า
คือคนเรามาด้วยนะครั้งนี้นี่ไม่แน่ใจครั้งสุดท้ายไหมพี่เหวงบอกครั้งสุดท้าย
ครับ
พูดเพราะเหนื่อยเชื่อกูสิ
เออเขา ทุกคนนะได้
เดี๋ยวปีหน้าก็ทำใหม่
เหรอ
โยนโยนไปก่อนโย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 นไปก่อนโยนโยนไปก่อน
คือ
เอาตรงคุณก่อนดีกว่า
นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยก็อยากจะ ให้ได้อะไรกลับไปบ้าง
ครับ
ก็เลยอยากจะขอมอบสักหนึ่งบทเพลง
เป็นยังไงเนื้อหา
เดี๋ยว นะเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ตอนพูดหล่อมากเลยเอ้าขัดกับชุดใช่ไหมอ๋อ
เออ
ไม่รู้พูดอะไรเลย
มึงก็ช่วยมองข้ามชุดกูนิดหนึ่ง
แต่มันต้องเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
มันเป็นแค่เรื่องภายนอก อยากให้ได้อะไรกลับบ้าน
คือเนื้อเพลงความหมายอะไรไม่เกี่ยวกันแต่เป็นแนวแบบจรรโลงใจไหม
อยากให้ได้อะไรกลับบ้าน พลังงานดีๆ
โอ้
ความหมายพลังคิดบวกแน่นอน
จะได้กลับบ้านกันแบบ
นี่รีบมาขนาดรองตีนยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ เออว่ะ เอาหน่อยไหม
เอามาสัก
อ่ะมา
ไม่รู้ขึ้นถูกไหมนะมาเลย
อ่ะ
มา ขอเสียงให้พี่จอนหน่อยแล้ว
แม่งเริ่มมาเบสก็ผิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่จะไปบอกเขาไม่ต้องบอกเขาไม่ต้อง
เอาเหรอ หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที รอมาแล้วตั้งหลายปีไม่เห็นจะมีสักตีน จับมาคนเดียวหรือจับมาทั้งตำบล ผมก็ยังไม่เจอสักคนผมเลยตะโกนออกมาอย่างนี้ โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมสักทีรอมานานแรมปี ไม่เห็นจะมีวี่แววไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือเด็กแนวถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้วผมจะไม่ลืมบุญคุณ ทำยังไงให้ลืมคนที่เคยลาไกลทำยังไงให้ลืมคนที่เคยทิ้งไป
โอ้แรปได้ด้วย วัยรุ่นดูดตีนเดินหน่อยดีกว่า
ถึงอยากทุกทางจะหมดแล้วดื่มจนเมาแบบท้ายแก้วแต่ความทรงจำดีๆมันยังไม่จางหายไปอยากเป็นคนที่มีความทรงจำที่เลอะเลือนช่วยทำสมองของฉันให้มันสะเทือนได้ไหมยัดปากมันเลยส้นตีนไม่ว่าจะเป็นตีนใครได้ไหม
ลอง
สักที
ไม่น่ารอดกูรู้แล้ว
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมสักที รอมานานแรมปี ไม่เห็นจะมีวี่แววไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือเด็กแนวถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้วผมจะไม่ลืมบุญคุณ
ภูมิส่งเสียงดัง
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมอีกสักหนึ่งทีรอมานานตั้งแรมปี ไม่เห็นจะมีวี่แววไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือเด็กแนวถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้วผมจะไม่ลืมบุญคุณ เฮ้ย อ๋อมันต้องร้องอีกรอบหนึ่งโอ้ยโอ้ยส่งมันด้วย วีแววไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือเด็กแนวถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้ว
ถ้าได้กินแล้วมันจะยังไง
ตอนเริ่มเนี่ยกูเห็นคนก็ถือมือถือกันเต็มไปหมดเลย
ของมันสายพวกเราอะ
พอมาถึงฮุกสองเนี่ยเขาเริ่มเอาลงกันหมดแล้ว
แล้วพอเราร้องผิดเมื่อกี้กูเห็นเขาเริ่มกดลบคลิปแล้วด้วย
ถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้ว ผมจะไม่ลืม บุญ คุณ
ขอเสียงดังๆให้จอร์จี้
อ่ะ ยังไม่หมดกันเพียงเท่านี้
ยังจะลงใจกันไม่พอ
เขา